พิสูจน์โลชั่นวาสลีนทาผิว 2 สูตร 5 วันนะคุณเคลมว่าให้ผิวเรียบเนียนลดขนคุดด้วยนะคะใน 7 วันให้ผิวกระจ่างใสแบบ3มิติช่วยลดความหมองคล้ำลดจุดด่างดำยืนยันด้วยผลการทดสอบทางคลินิกจะดีแค่ไหนหมอพาเช็คในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้หมองพาคุณมาเจาะสกินแคร์ BODY LOTION 2 สูตรของ Vaseline นะคะ น่าสนใจมากๆเลย เป็นสูตรที่เคลมว่ามีส่วนผสมเข้มข้นที่สุดของ Vaseline โดยเอา serum ampoule สำหรับทาหน้าเนี่ยมาผสมไว้ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแถมยังช่วยแก้ปัญหาผิวอุดตันมีขนคุด เพราะบางทีแบบอย่างหมองเองก็ชอบโกนขนแล้วก็ทำให้เกิดขนคุดเนาะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวใสด้วย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สูตรแรกเลย สูตรแรกหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือ Vaseline Pro Derma AHA Smoothing Body Lotion นะ เป็นสูตรที่เขาเน้นไปที่เรื่องของการผลัดเซลล์นะคุณทำให้ผิวดูเรียบเนียนแล้วก็ช่วยลดปัญหาการเกิดขนคุดได้ เอาง่ายๆว่าการผลัดเซลล์มันไปช่วยลดการอุดตันผิว เพราะว่าผิวที่มีการอุดตันเนี่ยเขาจะเกิดการผลัดเซลล์ช้าคุณหรือว่าบางคนก็จะเกิดปัญหาขนคุดจากการที่โกนขนเนาะเขาผสม AHA 2 ชนิดเข้ามาไว้ด้วยกันคุณความเข้มข้นอยู่ที่ 5.5% โดยในสูตรเนี่ยจะเรียกว่า 5.5% AHA Essence นะคะ ก็คือใช้ lactic acid มาผสมกับ citric acid นะก็จะมาช่วยทำหน้าที่ผลัดเซลล์ผิว เป็นการเสริมการทำงานของการผลัดเซลล์เนี่ยให้เป็นไปแบบธรรมชาติ คนที่ผิวหมองคล้ำผิวดูไม่ใสผิวดูไม่เรียบเนียนคุณมักจะเกิดจากการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ปกตินี่แหละ ซึ่งก็สามารถทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็มีขนคุดได้ด้วย lactic acid ที่เป็น AHA ชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะคุณนอกจากจะผลัดเซลล์ผิวแล้วยังทำหน้าที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสได้ด้วยนะ citric acid เนี่ยนอกจากผลัดเซลล์ก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระให้ผิวได้ด้วยส่วนที่บอกว่าสูตรเนี่ยใส่ AHA รวมมาถึง 5.5% ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทั้งสองสารเนี่ยก็จะมาเสริมฤทธิ์นะช่วยกันทำงาน คุณอาจจะกังวลว่าเอ๊ะสารผลัดเซลล์ใส่มาเข้มข้น 5.5% นะถือว่าเข้มข้นเนาะใช้แล้วจะระคายเคืองไหมผิวจะแห้งไหมทำให้วาสลีนสูตรเนี่ยเขาดีไซน์สูตรโดยการเติมสารให้ความชุ่มชื้นผิวก็คือ ceramide มาด้วยใส่ไปถึง 3 ชนิดเลยค่ะ ceramide 1 ceramide 3 ceramide 6 2เนาะก็มาช่วยเป็นตัวเสริมเกราะป้องกันผิวเนื่องจาก ceramide เป็นส่วนประกอบของผิวอยู่แล้วนะคะหาก ceramide ที่ผิวลดลงก็จะเกิดปัญหาผิวแห้งผิวระคายเคืองได้ เขาใส่ hyaluronic acid มาถึง 3 โมเลกุลด้วยคุณไฮยาเนี่ยจะเป็นตัวมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะโดยที่ดูดน้ำเข้าสู่ผิวเป็นการเพิ่มการกักเก็บน้ำที่ผิวแล้วก็ใน 3 ตัวเนี่ยเขาจะมี 1 ตัวที่ช่วยเคลือบล็อกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำระเหยไปได้ด้วยแถมยังมี phytosphingosine มีคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยค่ะที่มาช่วยเสริมกันในแง่ของการบำรุงเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงมีตัว ginger root extract นะคะก็คือสารสกัดจากขิงเนอะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระเขาไปช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวโดยไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ชื่อว่า alpha MHH นะคะแล้วก็ไปลดการทำงานของ MITF นะคะที่เป็นตัวควบคุมในการผลิตเม็ดสีและก็การแบ่งตัวเพิ่มจำนวนในเซลล์เมลาโนไซต์ด้วยนะคะก็คือขิงเนี่ยสามารถไปเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวได้ whitening อีกตัวที่น่าสนใจคุณก็คือ niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 ก็มาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวเป็นตัวมาเสริมฤทธิ์การทำงานของขิงอีกแรงหนึ่งเขามีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะแล้วก็มีสีใครกังวลก็อาจจะมีการทดสอบที่ท้องแขนดูก่อนแต่ส่วนใหญ่โลชั่นทาผิวมันจะไม่ sensitive เหมือนหน้าคุณโลชั่นโดยทั่วไปก็คือมีกลิ่นหอมอยู่แล้วนะคะตัวโลชั่นเขาจะเป็นสีขาวนะคะกลิ่นหอมกลิ่นง่ายสบายผิวซึมเร็วคุณไม่เหนียวเหนอะหนะเขาก็ทำออกมาเป็นรูปหัวปั๊มแบบนี้นะคะใช้งานง่ายค่ะพกพาสะดวกแล้วก็ข้อดีของการที่เป็นขวดทึบก็คือลดการสัมผัสแสงโดยตรงแล้วก็หัวปั๊มเนี่ยก็จะช่วยลดการปนเปื้อนได้วันนี้หม่องจะมารีวิว2สูตรเนาะตัวสูตรที่2เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องผิวขาวกระจ่างใส ใครที่มีปัญหาหมองคล้ำเนี่ยน่าจะชอบสูตรนี้นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ Vaseline Pro Derma Niacinamide Brightening Body Lotion นะคะ Active ก็จะรวมสารที่ช่วยเรื่องความกระจ่างใสเลยคุณอย่าง niacinamide เนี่ยใส่มา 5% ซึ่งก็จะเหมือนกับสูตรก่อนหน้าก็คือสูตรที่เป็น AHA สูตรนี้นะคะ มีตัว Hexyl Resorcinol ก็เป็นอนุพันธ์ของ Resorcinol เนาะเป็นสาร tanning อีกตัวนะคะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ tyrosinase ซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้หมอพูดบ่อยแล้วว่าเขาเป็นต้นตอในการผลิตเม็ดสีผิวเนาะพอเอนไซม์ตัวนี้ลดลงการผลิตเม็ดสีผิวลดลงนะคะ ผิวเราก็ดูกระจ่างใสขึ้น แถมตัว Hexyl Resorcinol เนี่ยค่ะยังมีประสิทธิภาพที่มาช่วยผิวกระจ่างใสได้ดีกว่า hydroquinone kojic acid แล้วก็ licorice extract อีกด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเขาเป็นโลชั่นสูตรที่ใส่ resveratrol มาด้วยนะคุณปกติ resveratrol เราจะเจอในสกินแคร์บำรุงผิวที่ราคาค่อนข้างแรงหน่อย resveratrol เป็นสารที่สกัดได้จากองุ่นเนอะซึ่งข้อดีของ resveratrol เนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลเยอะมาช่วยทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระมาปรับสีผิวให้กระจ่างใสพร้อมทั้งกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนให้ดีขึ้นนะคะก็ลดโอกาสการเกิดริ้วรอย คือคุณสมบัติเยอะคุณไม่แปลกใจที่อยู่ในสกินแคร์ราคาแพงๆ2ตัวหลังที่หมอพูดมานะคะทั้ง Hexyl Resorcinol Resveratrol เนี่ยไม่ค่อยเจอในสกินแคร์ทาผิวเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเจอในสกินแคร์สำหรับผิวหน้านะซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับโลชั่นนะคะเขากล้าทำดี เป็นสูตรที่ไม่ได้เน้นแค่เรื่องกระจ่างใสอย่างเดียวคุณมีตัว petrolatum นะคะซึ่งเป็น active หลักของวาสลีนอยู่แล้ว ที่มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว มี tocopherol ก็คือวิตามิน E นะมาช่วยกักเก็บน้ำมาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว ช่วยลดอัตราการสูญเสียน้ำที่ผิวนะก็ทำให้ลดภาวะพวกผิวแห้งเป็นขุยได้ เสริมทับด้วย citric acid นะคะที่มาช่วยผลัดเซลล์ก็ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็การผลัดเซลล์มันทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นด้วยนะเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของน้ำหอมและก็สีเหมือนกับสูตรแรกนะคะ ใครที่ไม่สบายใจอาจจะทาที่ท้องแขนก่อนนะแต่อย่างที่หมอบอกแล้วส่วนใหญ่โลชั่นทาผิวก็มีส่วนผสมของแบบพวกน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะนี้ว่าไม่น่าจะต้องกังวลโลชั่นสูตรนี้นะคะ จะเป็นสีขาวขุ่นคล้ายกับสูตรแรกค่ะกลิ่นหอมออกหวานเนื้อเบาเกลี่ยง่ายสบายผิวไม่เหนอะหนะมองว่าโอเคนะขวดก็เป็นรูปทรงสูงมีหัวปั๊มนะคะ ใช้งานง่ายลดการปนเปื้อนได้ ทั้ง 2 สูตรเนี่ยไซส์150มิลลิลิตรนะคะคุณราคาปกติอยู่ที่ 359 บาท แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเหลือแค่ 299 บาทเองนะคะ ราคานี้เขาจัดไปถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้เป็นโปรโมชั่นแลกซื้อลด 50% ที่วสันต์นะคะ เขาจะจัดวันที่ 28 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ ลองติดตามได้เลย ทั้ง 2 สูตรนะสำหรับหมอมองว่าโอเค ตอบโจทย์กันคนละเรื่อง สีเขียวหมอจะใช้ในช่วงที่หมอโกนขาโกนหน้าแข้ง จุดประสงค์หลักคือช่วยผิวเรียบเนียนแล้วก็เอามาใช้เพื่อลดขนคุดนี่แหละ เพราะว่าเขามี HA อยู่เยอะนะคะ ก็จะมาช่วยลดการอุดตันให้ผิวเรียบเนียนเนาะ คราวนี้หมองจะไม่ได้ใช้ทาหลังจากที่โกนขนคุดทันทีนะ หมองจะเว้นประมาณสัก2วัน เพราะหลังโกนทันทีมันอาจจะรู้สึกแสบผิวได้เพราะเขามี HA เนาะ ส่วนสูตรที่หมองใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นสูตรสีชมพูขวดนี้ เป็นสูตรที่ทำให้ผิวเนียนสุขภาพดีในเรื่องของกลิ่นหมองชอบนะหมองว่าหอมติดทนนานดี ยิ่งเป็นหัวปั๊มยิ่งใช้งานง่ายเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะสำหรับคนที่อยากผิวกระจ่างใสเนี่ยใช้ได้เลย ทั้งสองสูตรคุณที่สนใจก็หาซื้อได้ที่วสันต์ออนไลน์นะ หรือจะเดินไปที่ร้านวสันต์เลยก็มีค่ะ ยอมรับว่าทั้งสองสูตรของวาสลีนรอบนี้ทำออกมาได้ดี แล้วก็แตกต่างจากโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปในท้องตลาด ถ้าเป็นตัวสูตรเขียวก็คือ AHA Smoothing Lotion เนี่ยค่ะก็จะมาตอบโจทย์เรื่องผิวใสผิวเรียบเนียนลดปัญหาขนคุดได้ดี เพราะว่าใส่ AHA มาเข้มข้นเนอะแล้วก็ลดการระคายเคืองผิวโดยการใช้สารอื่นๆที่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ปลอบประโลมผิวมา ในขณะที่ Niacinamide Brightening Body Lotion เนี่ยตัว Active ที่ใส่มาอย่างที่บอกว่าค่อนข้างน่าสนใจหายากในโลชั่นบำรุงผิวนะคะ แล้วจากสูตรสารต่างๆที่ใส่มาก็ไม่ได้กักปริมาณนะ อย่าง niacinamide เนี่ยก็ใส่มาเป็นแบบต้นๆเลย เป็นสูตรที่ให้ผิวขาวกระจ่างใสสุขภาพดีที่หาได้ยากในท้องตลาด Active ที่เลือกมาใส่ทั้งสองสูตรมีงานวิจัยรองรับนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นที่ใส่มาเนี่ยอย่างที่บอกว่าดี ราคาสูงกว่าโลชั่นทั่วไปในท้องตลาด แต่เมื่อเทียบกับ Active ที่ใช้อะหมอรู้สึกว่าโอเคนะ คุ้มค่าที่จะลงทุน ที่เคยลองใช้2สูตรนี้แล้วนะคะ หรือใครลองใช้สูตรไหนนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์มาไว้กัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมอก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK คนนี้กุริยามองไปแล้วค่ะ